ครับก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ ผมก็จะมีคลิปไผ่มานำเสนอ ไปด้วยนะครับช่วงนี้ก็เข้าสวนทำสวนอยู่ทุกวันนะครับก็จะมีไผ่ หลากหลายชนิดนะครับที่ปลูกไว้ในสวนปาล์มนะครับอันนี้ที่ให้ชมอยู่นะครับ เป็นไผ่ ที่เขาเรียกกันอยู่3ชื่อนะครับ ลำต้นสีเหลืองก็จะเรียกว่าไผ่เหลือง บางคนก็จะเรียกว่าไผ่งาช้าง บางคนก็จะเรียกว่าไผ่ซางดำนะครับ นี่คือลำต้นที่ ขึ้นมานะครับ เพิ่งลงไปอันนี้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ก็ลำต้น แรกของมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นไผ่ที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็ลำต้นจะเป็นสีเหลือง นะครับเขาอาจจะเรียกไผ่เหลืองแต่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วมันก็จะมี สีเขียวออกมาด้วยนะครับมันสลับเป็นแถบสีอยู่ นะครับบางคนก็จะเรียกว่า ไผ่ซางดำ บางคนก็จะเรียกว่าไผ่งาช้างนะครับ ก็ดูลำต้นนะครับตอนนี้ประมาณ นิ้วชี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ นะครับก็ปลูกอยู่ในสวนนะครับ ก็สวยงามอยู่ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็เป็นไผ่ที่ นะครับปลูกประดับตกแต่งน่าจะสวยงามนะครับบริเวณบ้านบริเวณสำนักงาน ต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่เราจัดการนะครับ บางคนอาจจะไม่มีเวลา ก็อาจจะทำให้ไผ่นั้นรกนะครับแต่ถ้าเรามี เวลา ตกแต่งบ้างนะครับมันก็จะสวยงามนะครับมันไม่เกะกะนะครับ ก็สูงขึ้นพอสมควรนะครับประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ก็ลำต้นนะครับให้ดูกันอีกครั้งนะครับชัดๆมันจะมีสีเขียวสลับสีเหลืองกัน นะครับ นะครับมี3ชื่อนะครับไผ่เหลือง ไผ่ซางดำ หรือบางคนเรียกว่าไผ่งาช้างนะครับ ก็เป็นไผ่ อีกชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในสวน ไผ่ครูพัฒน์นะครับ ซึ่งก็เป็นสวนไผ่ผสมกับสวนปาล์มนะครับ ทุกอย่างที่ผมทำไปก็ ที่ว่างๆนะครับผมก็พยายาม ใส่ไม้ไผ่ไปด้วยนะครับพืชผักสวนครัวด้วยนะครับ ก็ทุกอย่างที่ เอามาใช้สอยชีวิตประจำวันนะครับ เราก็ไม่ต้องไปซื้อก็ปลูกสะสมลงไป ในสวนนะครับ กว่าปาล์มจะได้รับผลเราก็ได้ ประเภท พืชผักสวนครัวไปด้วยนะครับ ขอฝากขอบคุณนะครับทุก คนที่ชมนะครับ ถึงไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรนะครับขอ ให้ได้ดูแล้วก็เป็นความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆ นะครับเผื่อท่านสนใจที่จะ ศึกษานะครับหรือจะปลูกไม้ไผ่ ก็ทักเข้ามาได้นะครับเบอร์ 0892920874 นะครับ นะครับ สวนไผ่ก็จะตั้งอยู่ที่ บ้านหนองปรือนะครับหมู่ที่ 7 ตำบลห้วยยอดอำเภอห้วยยอดนะครับตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ